สวัสดีครับ Genshin Impact ตอนนี้ผมก็ได้ตัดผม แล้วก็ ตอนนี้ก็ดึกมากนะครับ ดึก ดึกก็โทษเลย ไปฝั่งไหนก่อน ไปฝั่งขวาก่อน อ๋อ แล้วผมก็เปลี่ยนปีกใหม่แล้วนะ ปีกสีเขียว แล้วเกมนี้ก็อัปเดตใหม่แล้วนะครับ อัปเดตเวอร์ชันใหม่
Ooh, look at that slime.
ว้าวดูตัวนั้นสิ
It looks crystal clear
ใสอย่างกับคริสตัลเลยน่า
and very delicious.
น่ากินจัง
That's the one.
ตัวนั้นแหละ อะไร ให้กระทืบมันเหรอ อ้าว อยากมีเรื่องไหม กระสุนหมกจักร มิสโป
Windblade. Let it rain.
โจมตีไม่เข้าเลยวะ เฮ้ย เหี้ย อี อี พลังไฟฟ้าฟอส ให้เรากำจัดสัตว์ประหลาด โอเค ไป พอปรับภาพต่ำแล้วเรามาเล่นในน้ำมันน่ากลัวนะครับ เออ พอเราปรับภาพสวยๆ น้ำมันใสสะอาดไง มันไม่น่ากลัวนะครับ ปรับภาพต่ำแล้วน้ำเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ย น่ากลัวนะ เหี้ย ไม่รู้ไง พอเราลงไปไม่รู้ว่ามีเหี้ยอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นชีวิตจริงนะเหี้ย แค่ในเกมกูก็หลอนแล้วเหี้ย ไม่อยากเล่นเลยแบบนี้
Huh?
น้ำไม่ สะอาดเนี่ย
Is it just Paimon?
ไม่ใสไหมล่ะ
Or is there a sweet fragrance in the air?
เออมีกลิ่น หอมหวานเข้มข้นในอากาศ
Huh? Did you hear that?
อีกอย่าง เธอได้ยินเสียงอะไรนั่นไหม เสียงคนขอความช่วยเหลือ เหมือนมีคนกำลังร้องเพลง เฮ้ย อะไรวะ ร้องเพลงไหม นั่นร้องเพลง
Uh, no!
ไม่สิ เป็นเสียงขอความช่วย
That was definitely someone in trouble.
เหลือ มาจาก
It came from those ruins over there.
กรง ซากหิน พวกนี้ กูนี่อะไรของกูเนี่ย
Uh-oh. It looks like the treasure hoarders have locked someone inside.
ฮะ โจร ล่าสมบัติพวกนั้นเอาใครมาขังไว้ น่าจะเป็นคนธรรมดาแหละ เอามากินเนื้ออะไรอย่างงี้นะครับ ไอ้พวกนี้อาจจะเป็นผีดิบ ผีดิบมาเกิดอะไรอย่างงี้ พายุเฮอริเคน นี่เจอเจอผีดิบ เราต้องปลดปล่อยคน เอ้าครับ ช่วยไม่ได้ เปิดใช้งาน เอ้า ไอ้เหี้ยต้องมีกุญแจอีก ไอ้เวน เอากุญแจมาให้กู ไอ้พวกโง่ ถ้ามึงไม่เอากุญแจมาให้กูจะฆ่ามึงซะ นี่ไง เฮ้ย จุ๊บปุ๊บ กระสุนวงจักรบอลทีส ย่อ อุ้ยอะไรวะ กูโดนอะไรอ่ะ กูโดนคาถาดวงตา อะไรเนี่ย กูทำอะไร นี่ไง เออไอ้เหี้ย ไปไหนก็ไปเลย <coughs> เฮอริเคน ตายไหม ตาย เออไอ้เหี้ยใครยิงกู มึง มึง ไอ้สัตว์ มึง ไอ้หน้าหมา มึงกล้าหาเรื่องกูเหรอ เหี้ย ไปตายซะมึงอ่ะ ลงน้ำก็ไม่ตาย ไปตาย เอาไม่ตายอีกเหรอ มึงลงไปลึกๆดิไอ้เหี้ย ยังไม่ลึกอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีกันแม่ง เออ ตายน้ำซะมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูต้องปีนขึ้นไปใหม่อีก ไอ้สัส เฮ้ย ย่อ โอ้ย อะไรเนี่ยทุลังทุเลวะเนี่ย เหี้ย นี่ ไอ้โจรสมบัติ ไอ้โจรล่าค่าหัว อืม ไม่ตายอีก
No one escapes my sight.
โอเค เดี๋ยวมึงเจอกระสุนวงจักรปิดท้าย นี่ เรียบร้อย โอเค ได้กุญแจแล้ว เป็นไง ข้ามาช่วยแล้ว เส้าหลิน ขอบคุณ มากที่ช่วยนะ
Thank you for your help, kind travelers.
นักเดินทาง ไม่งั้น ฉัน คงเน่า
If you hadn't come to my aid, I surely would have rotted in this cell.
อยู่ในคุก นั่น กองโจร ล่าสมบัติพวกนั้น
Those treasure hoarders,
ตอนอารมณ์
when their mood was good, they'd rearrange those pots of sweet flowers.
ดีก็จะไปดูแล ดอก ดอกอะไรไม่รู้ดอกไม้ มั้ง
When they were in a bad mood,
แต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็หันมาจัดการฉันแทน
they'd rearrange my face.
Aw, it was nothing.
เรื่องเล็กน้อย เรื่องเล็กน้อย
No need to thank us all at once or anything.
ไม่ต้อง ขอบคุณเราขนาดนั้นหรอก ฮ่าฮ่า ฉันเข้าใจเข้าใจ
Uh, I understand. Don't worry.
ฉันจะเตรียมของขวัญตอบแทนไว้ให้เธอทั้งสองแน่นอน
I will compensate you both.
ไม่ต้องหรอก
Don't say that.
อย่าพูดแบบนั้น สิ
I only escaped this predicament because of you.
ฉันรอดมา ได้ นี่ต้องขอบคุณเธอนั่นแหละ
I'm Meng Dan,
ฉันคือเวอา
a supplier for Mingxing Chun in Liyue Harbor.
นอก ผู้ส่ง สินค้า ให้ร้าน
I often walk around these mountains in search of antiques.
เออแบบ ปกติแล้วฉันจะ เดินเตร่ไปตามภูเขาเพื่อมองหาของโบราณ
I never expected that those treasure hoarders would have their eyes on the same ruins that I had.
แต่คิดไม่ถึงว่า กองโจร ล่าสมบัติ จะเล็ง จะเล็ง
Before I knew it, they'd caught and imprisoned me.
โบราณสถานที่เดียวกับฉัน กว่าฉันจะรู้ตัวก็ถูกจับไปขังซะแล้ว
Is there anything that you lack?
ผู้มีพระคุณ
Antiques, treasure, various knickknacks, you name it.
คุณยัง ขาดอะไรเหรอ ของโบราณ ของล้ำค่า
Long as you want what I have to offer, of course.
หรือของจุกจิกต่างๆ ขอแค่คุณต้องการ และของแค่ฉันมี แค่ความหวังดีของคุณก็ก็พอแล้วล่ะ
Wait a moment.
เดี๋ยวก่อน
Actually, we are looking for something.
เรากำลังตามหาของบางอย่างอยู่นะ
Oh?
อะไรเห รอ
What might that be?
Do you have a box that can store presents?
เธอมีกล่องของขวัญไหม
We'd like a pretty one.
เอาที่สปะเอา ที่สวยๆหน่อย
The kind that you can use to store snacks.
แบบที่เอาไว้ใส่ขนมน่ะ
Of course we do.
มีอยู่แล้ว
How can one sell antiques without gift boxes?
ค้าขายของโบราณจะไม่มีกล่อง
At Mingxing Jewelry, we have the best gift wrapping service in the seven nations.
ของขวัญได้ยัง ไงล่ะ ที่เนี่ย เรามีกล่องใส่ของขวัญที่ดีที่สุดในเจ็ดไอในในทั้งเจ็ดประเทศเลย
Now just give me a moment and I'll let the boss know.
คุณรอ สักครู่นะ ฉันไป บอก
You can go see her whenever you require that box.
เถ้าแก่ก่อน คุณสามารถรับกล่องนั้นได้ โดยไปหาเธอที่ร้านได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ
Great!
เยี่ยมไปเลย
Paimon's sugar-frosted slime now comes in a beautiful package.
ของเรามีกล่องหรูๆใส่แล้ว อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกกูรู้ๆไป แล้วไปไหนต่อคะ เหมือนจะไกลนะเนี่ย โอ้ไกลจริงด้วยแม่ง กลับมาที่เดิมเลยมั้งเนี่ย เย็นเจี๊ยบ หวานชื่นรื่นรม <laughs> เจ็ดสิบเมตร เจ็ดสิบเก้า แปดสิบห้า ที่ไหนอ่ะ ตรงนี้เหรอ โอเค สวัสดีเจ๊
Hey there! A guy called Meng Dan told us that we could get a nice and shiny box from your store.
สวัสดี คุณ ชื่อเอ่อ เราสามารถ มาที่ร้านเพื่อมารับกล่องสวยๆได้
Uncle Mung already told me about it.
ลุงบอกฉันหมดแล้ว ล่ะ
Thank you both for saving him.
ต้องขอบคุณพวกเธอทั้งสองที่ช่วยไว้
Many of the best goods in our store were found by Uncle Mung.
สินค้าที่ ดีที่สุด ในร้านฉันล้วนเป็น
If anything were to happen to him,
ลุงเอามาทั้ง นั้น
it would be impossible for us to continue doing business.
ถ้าเขาเป็นอะไร ไปธุรกิจของฉันคงไปต่อไม่ได้ เอาถ้าเกิดลุงเป็นอะไรไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงล่ะ หนูก็ต้องขายของอยู่ต่อนะ
Here, this container is itself an antique,
เอานี่ ตัว กล่องของขวัญ
with at least a hundred forty years of history.
นี้ก็เป็นของโบราณ คง มีอายุอย่าง
It's already been cleaned.
น้อยร้อย
Will it do?
อิ ร้อยสี่สิบปีได้ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วด้วย ลองดูว่าพอใช้ได้ไหม
Yep, yep, yep.
ได้ได้ได้
It's great!
ใช้ได้เลยล่ะ
Hang on a moment.
จริงสิ
Can we borrow one other thing?
ขอยืม อย่างอื่นอีกได้ไหม
Sure, please help yourselves,
แน่นอน ของที่อยู่บน ชั้น
as long as it's on our shelves.
เชิญคุณเลือกตามสบาย
Traveler, this clay pot looks really awesome.
โอมิ หม้อดิน นี่ดูท่าทางไม่เลวเลย
If we use an antique as our mixing bowl,
ใช้ของ โบราณมาเป็น
we should be able to make a great snack.
ชามผสม ขนมต้องทำออกมาอร่อยแน่นอน
It's done!
เสร็จแล้ว
The one and only sugar-frosted slime!
ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่ เหมือนใคร
Carefully now,
เอาไปใส่ในกล่องของขวัญ
into the box it goes and dust it over with a bit more powdered sugar.
จาก นั้นก็โปรยด้วยน้ำตาล
Oh, yes.
มีดอกไม้
You might want to use these two freshly picked flowers as decorations, too.
สด ที่เพิ่งเด็ดมา ด้วย เอาไปตกแต่งสักดอกสองดอกสิ
Ooh,
ว้าว ขอบคุณนะ ว้าว
Woohoo! It looks beautiful!
สวยจังเลย ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกผิดนะ
Great!
เอาละ
Now that we've put all that we've got into this box,
ใส่ทุกอย่างลงไปใน กล่องนี้แล้ว
let's go to the Jade Chamber to see Ningguang.
ทีนี้เราไปหาแปลปลากันเถอะ อ่านไม่ออก ปลาปลาไปเรื่อยอะ โอ้ ขนมสวยนะ เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย มันออกนอกเมืองเลยมั้งเนี่ย ไปไหนวะ ไปแล้วนะ พี่กัดมันก็ไม่บอกทางกูไอ้เหี้ย เดี๋ยวได้ติดตามติดตาม ติดตามนี่ไม่กูงงวะเนี่ย เอ้า มันก็ไม่นำทางด้วย ถ้าให้เดาเนี่ยอยู่ข้างบนนะ ข้างบนนั่นเนี่ย เออ ไปทางไหนวะ ทางนี้ แล้วตัดแล้วแล้วกัน โอเคประมาณนี้นะครับ ผมตัดมาก่อน กลัวเดินเข้าไปใกล้แล้วแม่งเข้าสาคัดซีนนะไม่ใช่อะไร <laughs> อย่าชิบหาย อยู่ไกลนะลุง มันมีจุดวาร์ปด้วย
According to Keqing,
ตาม ที่สอนมา
this is what we should say.
ต้องพูดแบบนี้สินะ
Excuse me, do you sell the moon here?
สวัสดี ที่นี่มีดวงจันทร์ขายใช่ไหม ดวงจันทร์เลยเหรอ
Yes.
ใช่แล้ ว
How many would you like?
จะเอากี่ดวงล่ะ <laughs>
It's not convenient to speak of numbers here.
ไม่ สะดวก จะบอกจำนวนนะ
Ah, well said.
ตอบได้ดี ท่านทั้งสอง
Please, use this to ascend to the chamber.
เชิญไป จากจากทางนี้ได้เลย จริงสิ
Yes, speaking of which,
ท่านทั้งสอง คืนแขนที่ท่าน
are you two the guests that Lady Ningguang has arranged to meet with today?
หญิง นัดเจอไว้ คือแขกที่ท่านหญิงนัดเจอวันนี้ใช่ไหม
Yep.
ถูกต้อง
And yet the code they used was not the one for guests,
นี่ไม่ใช่รหัสลับ ของแขกแต่เป็นรหัสลับ
but for the Yuheng.
นี่ มันอะไรกันแน่กันกันเนี่ย
What's going on here?
ไม่ต้องงงอะไรมากหรอก ท่านหญิงนัดใครก็เอาเข้าไป อุ้ย โอ้ยเล่นมาตั้งหลาย part กว่าจะเจอท่านหญิงแม่ง <laughs> กูยอมจริง
I've been waiting for you, returnee from Jueyun Karst.
ฉันรอพวกเธอมันเนิ่นนาน ผู้ที่กลับมาอ่านไม่ออก
It's Ningguang!
อ่ะอ่ะทัดนัดแนนนี่
Since this is our first meeting,
เราได้เตรียม ของขวัญสำหรับการพบ
um,
กันครั้งแรกไว้ให้ด้วย
we've prepared a gift. I hope you like it.
หวังว่าเธอจะชอบนะ
Oh, for me.
ให้ฉันเหรอ ขอบใจมากนะ
You have my thanks.
ฉันเชิญพวกเธอทั้งสอง มา แต่กลับต้องมา
It seems that I have made things difficult for you, considering that you were.
ทำให้ลำบาก
<laughs>
ไม่ลำบาก
Oh no, it's nothing.
เลย แฮ่ๆ สวยมากเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ขึ้นมาที่สูงขนาดนี้ ไม่ใช่หรอก เออ เธอองค์หญิงสวยนั่นแหละ ฮ่า ดีใจที่เธอชอบนะ
I'm glad you like it too.
เอ้ยเดี๋ยว มันอะไรมันเดี๋ยวไง วะ อ๋อไม่ใช่หมายถึงเมือง
This palace floats in the skies, higher than the peak of any mountain.
วัง แห่งนี้ ลอยอยู่ บน
From this vantage point, one may survey all of Liyue.
ฟ้า และสูง กว่าภูเขาทั้งมวล อีกทั้งยังสามารถมองเห็นภาพรวมทั้งหมดของท่าเรือจากที่นี่ได้ด้วย
I have been gathering the funds necessary to build it from the time I began learning the merchant's craft.
ฉันหาเงินมาสร้างที่นี่ตั้งแต่สมัยที่เริ่มทำธุรกิจแล้วล่ะ
And since becoming the Tianquan, I have spared no effort in hiring the best craftsmen to constantly extend it.
หลังจากที่ กลายมาเป็น เรือ ฉันก็ได้เชิญช่างฝี มือดี ให้สร้างขยายที่แห่งนี้ต่อไปเรื่อยๆ
At first, it was but the size of one room.
ตอน แรกมันใหญ่ เท่าห้อง ห้อง
Now it is large enough to blot out the moon in the skies above Liyue.
นึกเท่านั้น แต่ตอนนี้ มัน สามารถบดบังท้องฟ้าได้แล้ว
One day,
ฉันเชื่อว่า
I believe it will overshadow all seven nations.
จะต้องมีสักวัน ที่เงาของมันสามารถครอบคลุมทั้งเจ็ดประเทศได้ ท่านหญิงคนนี้มีความทะทะเยอทะยานมากทีเดียว
Not many from outside Liyue earn the right to ascend to the Jade Chamber.
มีแขก จากภายนอกเพียงไม่กี่คนที่มีสิทธิ์ขึ้น มา
But I have been in correspondence with Acting Grand Master of the Knights of Favonius, who spoke highly of you.
แต่ ฉันได้ตัดได้ติดต่อกับ รักษาการผู้บัญชาการของกองอัศวินแห่งผ่านจดหมาย ซึ่งเธอได้กล่าวชื่นชมเธอในจดหมายด้วย
As such, I have been putting eyes and ears out ever since you reached Liyue.
ดังนั้น ฉัน ได้เริ่ม จับตา มองเธอ ตั้งแต่วันแรกที่เธอมาถึงแล้วล่ะ
What?
ฮะ
And I finally got wind of your movements when you were on the way to Wangshu Inn.
และในที่สุดฉัน ก็ได้รับรู้การเคลื่อนไหวของพวกเธอ ตอนที่พวกเธอกำลังมุ่งหน้าไปยัง อ่านไม่ออก
Wait,
หรือว่า
was Vergobet one of your people?
ก็คือคนของพวก เธอ ไม่สิ
Just for everyone at Wangshu Inn is one of ours.
คนใน ทั้งหมดล้วนเป็นคนของเรา ไม่นานมานี้ยังได้พบกับด้วย
At the Guizhong Ballista, yes?
คนที่เจอ ใช่ไหม
Uh, you weren't peeking on us from the skies the whole time, were you?
เธอคงไม่ ได้แอบ มองลงมาจาก บนฟ้าตลอดเวลาใช่ไหม ฮ่าระยะห่าง
I fear that peeking would have been a little difficult from this altitude.
ซะขนาดนี้ คงยากที่จะแอบมองหรอกนะ
Our eyes and ears are more than sufficient.
อาศัยแค่ตาและหูก็พอแล้ว
You two are very interesting people, after all.
พวกเธอเป็นคนที่น่า สนใจ
It would be natural to take an interest.
ก็ไม่แปลก ที่จะให้ความสนใจ บอกว่าไม่มีทางลอบสังหารท่านราชา
Well, I wouldn't expect you to trust us, considering that you have had far more interactions with the Adepti.
เออ เธอมักจะไป ไปมาหาสู่กับ ท่านเซียนอยู่บ่อยๆ ดังนั้นจึงไม่แปลก
The reason I invited you here was to clear up some misunderstandings.
ที่จะไม่เชื่อใจพวกเรา ที่เชิญเธอมาครั้งนี้ก็เพื่อสะสางเรื่องที่เข้าใจผิดกัน ก็ไปไหนอ่ะ อย่าเดินหนีกันสิ ไอ้เจ้าจะโดดฆ่าจะโดดฆ่าตัวตายเหรอ อย่าคิดสั้นนะ โอเค เฮ้ย กูเลยคิดสั้นแม่ง กูตกลงไปกูจะขึ้นมายังไงวะ กูสงสัยอยู่นะ <laughs> อย่าดีกว่า <laughs> เดี๋ยวขึ้นมาไม่ได้
I believe that you've heard of the Archon War.
เธอน่าจะ เคยฟังเรื่องสงครามเทพอสูรใช่ไหม ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็พอจะคุ้นๆกับคำคำนี้อยู่บ้าง
Many gods used to walk this earth,
ในอดีตโลกนี้เคยมีสงคราม
and many long wars were fought between them that did not abate until two thousand years ago.
เทพอสูร ที่ต่อสู้กันมา อย่างยาวนาน กระทั่งได้จบลงเมื่อ สองพันปีก่อน
Much blood was shed, and many lives were lost.
ช่วงเวลานั้นมีเลือดที่ไหลริน และมีผู้คนล้มหายตายจากไปนับไม่ถ้วน
In the end,
ท้ายที่สุด มีผู้ชนะ
only seven victors remained standing in Teyvat.
เพียงเจ็ดคนเท่านั้น ที่หลงเหลืออยู่ในโลกแห่ง
They built cities and nations on the corpses of the vanquished,
พวกเขาสร้างประเทศและเมืองขึ้น
and thus began the era of the Seven.
บนซากปรัก หักพัง และผู้แพ้ของผู้แพ้ และแล้วยุคของเทพเจ้าทั้งเจ็ดก็ได้เริ่มขึ้น
You can see Guyun Stone Forest from here, I trust.
เห็นเอ่อ หรือยัง นั่นไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะ
It is no natural rock formation.
แต่เป็น หอกหินยักษ์ที่ท่าน
Those are giant spears of rock hurled by Rex Lapis during the war.
ราชาแห่งหิน ขวาเขวี้ยง เขวี้ยงลงมาในช่วงสงคราม
Beneath the spears lie those cast down by Rex Lapis in those days,
ใต้ หอกหิน คือผู้ ที่พ่ายแพ้ต่อท่านราชาแห่ง
gods that failed to seize the title of Archon.
หิน แห่งหินนะ ปีศาจในอดีตกาลที่ไม่สามารถแทนที่เทพทั้งเจ็ดได้
Not only is it true that gods may die,
ไม่เพียงแค่ปีศาจที่
but so too has the membership of the Seven changed over the last two millennia.
ต้องตาย ใน ช่วงสองพันปีที่ ผ่านมานี้แม้แต่เจ็ดผู้ทรง อำนาจ
Rex Lapis's passing is an unimaginable disaster for Liyue,
ของโลก ก็ได้เปลี่ยนไปเช่นกัน การจากไปของท่าน ราชาแห่งหินเป็นภัยพิบัติที่
but the Order of the Seven will not collapse simply because of that.
ไม่ คาดคิด แต่ละระบบเทพทั้งเจ็ดแห่งจะไม่มีทางล้มล่มสลาย
Another Lord of Geo will arise sooner or later.
เทพแห่งหินคนต่อ ไป จะปรากฏตัวในไม่ ช้า
Yet, how are we to forget Rex Lapis?
แต่เราจะลืมท่านราชาแห่งหินได้ยัง ไง
When that time comes, the relationship between the people of Liyue
ความสัมพันธ์ ระหว่าง ชาวเมืองกับท่าน เซียนนั้น
and the gods and Adepti will surely be different from before.
จะต้องไม่ เหมือนเดิมอย่างแน่นอน
Even in a new era,
แม้
the Liyue Qixing remain Rex Lapis's former subjects.
แต่ใน ยุค เอ่อก็ยังเป็น คนของ
Do you really think us capable of having played a part in his demise?
ท่านราชาแห่งหิน แล้วคุณคิด ว่าเราจะสามารถรับโทษของ
Of lacking the foresight to see the certain repercussions?
การ ลอบสังหาร ท่านราชาไหวเหรอ แต่ทำไมพวกเธอต้องซ่อนด้วย
That day at Yujing Terrace,
วัน
it was also very sudden.
นั้น จู่ๆ ก็เกิด
Even I was caught completely off guard.
ก็เกิดเรื่อง ขึ้น ฉันไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
You were there, you
เธอเองก็ อยู่ที่นั่นด้วย
no doubt saw.
น่าจะเห็นหมดทุกอย่างแล้ว
But our enemy has long lain hidden within the harbor.
ศัตรูซ่อนอยู่ ใน เอ่อ มา มานานแล้ว
If we do not act against them now,
ถ้าเราไม่ จัดการพวก
they will surely gain the upper hand.
เขาในตอนนี้ ก็จะยิ่งเสียเปรียบ
Hiding the Exuvia was a necessary maneuver to take the initiative back,
เราจำเป็นต้อง ซ่อน ฉันถึง สามารถ
to play the spider while our foes scurry about.
เฝ้าดูสถานการณ์และความเคลื่อนไหวของศัตรูได้
Who's this enemy you're talking about?
ศัตรูที่เธอเอ่ยถึงคือใครเหรอ
What do you think, traveler?
นักเดินทางเธอคิดว่าอย่างไง หรือว่าก็คือเขา คือเขาสินะ อะไรวะ เออหรือว่าอะไรกัน
Huh?
ฮะ
What are you two talking about?
เธอเล่นทายอะไรกับเอิดอยู่เหรอ
Well answered.
ตอบได้ดี
Uh,
หืม
uh-huh.
<sighs> The scenery out here is fine indeed,
ฮึถึงวิวข้างนอก นี้จะสวยดีแต่ข้างบน
but the wind is a little strong. Our preparations to receive guests within are complete.
ลมแรงไป หน่อย พวกเธอทั้งสอง
So please,
ด้านในได้เตรียม
this way.
ต้อนรับไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ เชิญทางนี้ มีจุดเซฟไหม กูขอรอนเดียวเลยแหละ องค์หญิง ท่านหญิง เอา เอาหายไปไหนวะ ท่านหญิงจุดเซฟอะ จุดเซฟกูมีไหมเหี้ย กูขอจุดเซฟจุดเดียวเลย ตอนนี้ นะ กูขอร้องละ มีไหม เฮ้ย กูขึ้นมาแล้วกูลงมายังไงวะ กูงงแล้วเนี่ย อืม เหมือนไม่ได้เล่นยาวๆอะคราวนี้ แล้วแม่งโหลดนานด้วย โอ้โห
Wowee!
ห้องใหญ่มากเลย
What a huge hall!
ไม่เคยเห็นห้องที่หรูหราขนาด นี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
Paimon's never seen such a fancy place before.
เหรอ ลงข้างล่างไปนะ ข้างล่างหรือข้างบนวะ ข้างล่างมั้ง โอเค ข้างล่างนั่นแหละ เอ้ย สวยนะ สีเขียวกระจู
Be at ease, you two.
ทั้งสองคนตาม สบายเลยนะ
Make yourselves at home if you wish.
ถือซะว่าที่นี่คือบ้านของตัวเองก็แล้วกัน
Can we really?
ได้จริงๆเหรอ
I have invited you two here as friends.
ฉัน เชิญพวกเธอมาก็อยากจะเป็น เพื่อนกับพวกเธอ
And when friends come over to play, our enjoyment comes first.
และเมื่อเพื่อนมา เที่ยวหาก็ต้องให้สบา
Naturally.
สบายใจไว้ก่อน นั่นคือ
Ooh,
อ่ะ นี่ก็คือกำแพงในตำนานงั้นเหรอ
isn't this that legendary wall?
Why, you've kept your ear to the ground, I see.
อ๋อก็ โอ้ รู้ข่าวเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
That's because even the storytellers are talking about it.
เพราะแม้แต่คนเ ล่านิยาย ยังพูดถึงเรื่องนี้ว่า
Everyone's after a piece of paper from that wall.
ผู้คนมากมายต่างอยากซื้อกระดานบนกำแพงนั่นดังสุดๆเลยล่ะ
It's super famous.
That's because that wall records Liyue's secrets.
เพราะ บนกำแพงนั่นได้บันทึกความลับ
Merchants have always been attracted to secrets.
ของเมืองเอาไว้ นักธุรกิจมักจะสนใจในความลับเสมอ
But the secrets of the mercantile world are of no interest to you,
แต่แต่ นักเดินทาง สำหรับพวก เธอแล้ว ความลับทางธุรกิจคงไม่น่าสนใจสินะ
are they, traveler? You're rather special, really,
เธอพิเศษกว่านะ
and I think you're quite aware of that.
คนอื่น เธอเองก็รู้ใช่ไหมล่ะ
If possible,
ถ้าเป็นไป ได้ฉันอยากได้รับความ
I'd like to have your trust.
เชื่อถือจากพวกเธอ
But if you were to choose the more trustworthy person between myself and Keqing,
แต่ถ้าต้อง ให้เธอเลือก ที่จะ เชื่อคนใน คนหนึ่งระหว่างฉันกับ ผู้ที่ไม่เชื่อในเทพน่าเชื่อถือกว่า ผู้ที่น่าเชื่อถือในเทพ ผู้ที่ อ่ะ ช่างไม่อ่านบอก เธอ คงจะเลือก
You'd pick Keqing?
สินะ
Uh,
ฉัน รู้สึกได้
I had a feeling. I originally thought her a bit too
ตอนแรกฉันคิดว่าเธอเป็นคนหัวแข็ง
hard-headed.
เกินไป
With someone of her character on the Qixing,
ด้วยนิสัยอย่างเธอ
I've had some extra messes to clean up behind the scenes.
หากได้ เป็นละก็ คงมีเรื่องที่ต้องคอยสะสางอยู่เบื้องหลังแน่ๆแต่หลังจากที่เธอ
But after she said those words, the time of the Adepti has long passed.
บอกว่ายุคของเซียนนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว
If even the Liyue Qixing don't want to face that truth,
แต่ถ้าแม้แต่ ยังไม่กล้าเผชิญ หน้า
then what future is there for Liyue?
แล้ว อนาคต จะทำอย่างไรเล่า
Well,
ความ กังวล
I must say that quite a few of my doubts have been dispelled.
บาง อย่างในใจ ของฉัน ได้ถูกกำจัดไปไม่น้อย
I won't deny that Rex Lapis's passing seems advantageous to us.
ฉัน เอ๊ย ใช่ ฉันไม่ปฏิเสธ ว่าการจากไปของท่านราชาแห่งหิน
But for Liyue's sake, we cannot allow ourselves to be shackled by rumors of our usurpation of power.
ดูเหมือนจะเป็น ประโยชน์ แต่เพื่อ แล้ว ฉัน ไม่สามารถ ปลดไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองถูกจำกัดด้วยข่าวลือเรื่องการแย่งชิงอำนาจ มีเงาอยู่เบื้องหลังข่าวลือเหล่านี้เหรอ
Indeed. It seems that you understood what I meant to say from the very beginning.
อือ ดูเหมือน ว่าเธอจะเข้า ใจ ตั้งแต่แรกแล้วว่าฉันจะพูดอะไร
I called for the gag order and for the Exuvia to be hidden to temporarily stabilize the situation,
ฉัน สั่งให้มีการ ปิดข่าว ซ่อนร่างของเซียน เพื่อรักษา ความสงบสุข
and also to prevent something similar to the incident in Mondstadt.
ของสถานการณ์ชั่วคราว และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบที่เคยเกิดขึ้น
With Rex Lapis's death, the Fatui have busied themselves with many clandestine actions beyond their diplomatic remit.
ถือ โอกาส ช่วงการตายของ ท่านราชาแห่งหิน แอบ กระทำการลับ
As the Tianquan,
ที่เกินเกินขอบเขตทางการทูต
one responsible for Liyue, I cannot be too concerned with appearances when opposing them.
หลายอย่าง ในฐานะที่เป็นฉัน ฉันเป็นผู้รับผิดชอบ ฉันไม่สามารถมามัวแต่กังวลต่อนาทีเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพวกเขา
Allowing the rite of parting to take place was also meant to buy some time for us to take control of Liyue's administration.
การอนุญาต ให้จัด พิธี ส่งเซียน ก็เพียง ก็เพียงเพื่อซื้อเวลาเข้าควบคุมอย่างสมบูรณ์
It's exactly as Zhongli said.
เออ ก็ เหมือน บอกเลย
The Qixing only provided the venue for the rite so they could use us for their own ends.
จัดเตรียมสถาน ที่สำหรับทำพิธี ก็ เพียงเพราะต้องการใช้ประโยชน์จากพวกเราเพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเอง
Wait, that's right.
จริงสิ พูดถึง การบรรลุเป้าหมาย
Speaking of ends,
แล้วยังมี
could I say one other thing?
อีกเรื่องนึง ฉันพูดได้ไหม
Of course.
แน่นอน
Paimon's heard that anyone who sends a greeting gift
ได้ยินมาว่า แขกที่นำ
gets a little something in return.
ของขวัญมาให้ จะได้ผลประโยชน์ มาก
So, does that include us?
บางอย่างเป็นการตอบแทน งั้นเรา งั้นพวกเราขอซักอย่างจะได้ไหม ไพม่อน เธอพูดอย่างอื่นบ้างไม่ได้เหรอ ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไรฉันชอบคนตรงๆช่วง
It's all right. Well, we have made quite a bit of trouble for you recently.
นี้ ช่วงที่ผ่านมานี้มี เรื่องรบกวนพวกเธอไม่น้อยเลย
How about this? You can pick any one object here as you please,
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้แล้วกัน
and you may take it with you.
เธอสามารถเลือกเอาสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งกลับไปได้ เพื่อเป็นของขวัญชดเชย
Yay!
เยี่ยมเลย
Paimon was just For you to say that.
เธอให้พูดอยู่
Let's see. What should we get?
รอให้ พูดอยู่เลยเชียว ไพมอน เลือกเอาไว้แล้วล่ะ สิ่งที่อยากได้ก็คือ
<gasps> One of the sheets on that wall.
กระดาน กำแพงนั่น โอ้โห
Don't look at Paimon like that.
อย่ามองฉันแบบนั้นสิ เ ธอไม่เข้าใจเหรอไง
One of these sheets of paper will sell for crazy prices,
กระดานบนกำแพงนั่น ถึงแม้จะเล็ก
even if it's only as large as Paimon's fingernail.
เท่าเล็บมือ แต่สามารถขายได้ราคาสูงลิบเชียวนะ
Just imagine
ถ้ากระดานนั่นไม่ขาด
how much more a whole untorn sheet would sell for.
ไม่ขาดนะเออ จะไม่อยากคิดเลย ว่า มูลค่าของมันจะได้กี่ อ่านไม่ออก
Let's grab one, the biggest one.
เราไปดูกัน เถอะ เอาแผ่นใหญ่ ไอ้เหี้ย อะไรอ เอา เอา ก็เอามา ตรวจสอบ
Huh? Well, that was an easy search.
เอ๊ะ พอดูแล้วก็ ไม่จำเป็น ต้องเลือกเลย
The biggest sheet is right up there in the most obvious spot.
บันทึกแผ่นใหญ่ที่สุด อยู่ในจุด ที่เห็นชัด
Let's go with that one.
ที่สุดเอาล่ะ เราเอาแผ่นนั้น
La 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 la. Let's see what's written on it.
ลา ลาลาไหนด้านบนเขียนอะไรไว้
Huh? There's a place marked with a circle on here.
เออ สถานที่ที่วงไว้ นี่เป็นที่ซ่อนสมบัติ
<gasps> Ooh, could it be treasure?
หรือโอกาสร่ำรวยอะไรเปล่า
Whatever it is, it better make us filthy rich.
ไหนฉันดูหน่อย ตัวอักษร ด้านข้าง
Let's see what's written over
เขียนไว้ว่า
here. Sigil of permission, something, something, Fatui.
อะไรอีกเออวิจัย เออ คัดลอก เออ
Aw, this doesn't sound like treasure at all.
เหมือนจะไม่ใช่สมบัติ
<gasps> This piece of paper shows that a Qixing spy
บนกระดานแผ่นนั้นเขียนไว้ว่า
discovered traces of classified Fatui research on the sigil of...
ค้นพบ ร่องรอยการ วิจัยของ อ่านไม่ออก
Oh,
คือ ตะกี้บอ
Ningguang did say that the Fatui have been up to all kinds of mischief in the shadows of Liyue.
กว่า แอบทำเรื่องชั่วๆไว้ มากมาย เช่นกระจายข่าวเท็จ กระหายร่างแห่งเซียนและอื่นๆ
Spreading rumors, wanting to get their hands... But research on the Sigil of Permission?
แต่วิจัยเป็นความผิดประมาประเภทไหน
Paimon wonders what they're up to. Speaking of which, there's also some connection between you and the Sigil of Permission.
โอมิ เหมือน ว่า จะมีความเกี่ยวข้องกับเธอนะ จะลองไปสืบไหม เรื่องราวที่เกิด
Seems there's still more for us to find out.
ขึ้นดูจงใจไป หน่อย อย่าล้อพวกเราไปที่นั่น อยากล่อพวกเรา
Oh, you really think so?
หา อย่างนี้เอง อย่างนี้เองเหรอ
Well, should we not go there?
งั้นงั้นพวกเราก็ไม่เร็ว ไม่ไปแล้ว ไม่ ฉันคิดอย่างนี้
Oh, so you're saying that it's precisely because we can't completely trust Ningguang
เออจริงๆเธอหมายความว่า ยิ่งเชื่อไม่ได้ ยิ่งต้องลอง พิสูจน์ในสิ่งที่
that we should confirm the truth of...
เธอพูด
Hmm.
เออ เกินกว่าที่ฉันจะเข้าใจ
That's way out of Paimon's league.
เลย
Paimon thinks she's been nothing but good to us.
ฉันว่า เธอเป็นกันเองกับพวกเรานะ ดูแล้วน่าจะเป็นคนดี
Mm, anyway, we'll see if you're onto something.
ไม่สน อะไรมากเลยละ ทำตามที่เธอว่า เริ่มกันเลย
Um, before we look for Zhongli at Liyue Marsh,
ก่อนอื่น ก่อนที่จะไป เพื่อพบ
let's go to the place marked out on these papers and see if the Fatui really are up to no good there.
พวกเรา ลองไปสถานที่ที่ในเอกสาร นี้บอก ดู ดูว่าพวกกำลังทำเรื่องเลวร้ายอะไรอยู่กันแน่ เอาหรือยังเอาเนาะ โอเค กลับขึ้นไปยังไงครับเนี่ย ขึ้นอย่างนี้เหรอ โห ทางแม่งซับซ้อนว่ะ โหลดนานหน่อย มันโหลดนะ คลิปนี้นานหน่อยเพราะว่าจำเป็นต้องทำ โห ต้องลงไปแล้ว โอ้ ไปไกลเนี่ย กูไปจากนี่แล้ววะ ขึ้นมาไม่ได้แล้วนะ เหี้ย หรือว่าขึ้นมาได้วะ อาจจะขึ้นด้วยวิธีมาหาไอ้ตะลุงนั่นเหมือนเดิม มันก็ไม่มีอะไรนะ ขึ้นมาก็ไม่มีอะไรหรอกนะ โอเค มันจะอยู่ด้านล่างนี่นะครับ อยู่มุมนี้ โอเคครับ เราไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับนะ พาร์ทหน้านั่นเอง ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ